สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ เรามาดูเสี่ยเขียวนะครับ เสี่ยเขียวรถเกี่ยวครับ ทำอะไรเนาะครับวันนี้ โอ้ รถเกี่ยวจะนับ เอาทำตู้ ตู้สูตรไหนครับ เอาตัดไม้เรียบร้อยแล้ว โอ้ จะนับเมนครับวันนี้ เลิกเล่นแล้วครับ แผ่นดินไหว มาดูเสี่ยเขียวจะทำอะไรนะครับวันนี้ พี่ทำอะไรครับวันนี้ ทำอะไรวันนี้
ผี ผี
ผี ทำผี โอ้ แผ่นดินไหวไม่เล่นแล้วครับ จะทำสูตรนี้ครับ เสี่ยเขียวบอกครับ นี่ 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 มาเบิ่ง มาเบิ่งเด้อ ผีครับ เสี่ยเขียวจะทำผี เพิ่มอีกสี่ใบครับ รับรองครับ ผีเสื้อนี่ลอยครับ วันนี้บรรยากาศกลางทุ่งนาครับ อู่ช่างเขียวครับผม ทำเองครับวันนี้ ไม่ต้องซื้อครับ ผลิตตู้ลำโพงบ้านๆครับ ทีมงานนี้ครับ ไม่ต้องไปซื้อแพงๆครับวันนี้ ของแพงเราไม่เล่นครับ เราเน้นทำเองครับ ระยะ 3 กิโลนี่ดังได้อยู่นั่น 3 กิโล 4 กิโล ตั้งแท่นเรียบร้อยครับวันนี้ พร้อมจวดครับ คลิปเราสั้นๆครับ ได้ใจความครับ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปครับ มาดูตอนประกอบนะครับ ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ